นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ วิรชังเอตัมมังคลมุตตมันติณ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนาในมงคลสูตร ปรารภศาสนธรรมเพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูนสติปัญญา ในอันที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติอันจักเป็นส่วนที่จะช่วยฝึกหัดกายวาจาใจ ให้ตั้งอยู่ในความดีอันมีผลที่พึงปรารถนาคือความสุขความเจริญตามสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า วิรชังเอตัมมังคลมุตตมังแปลว่า จิตอันปราศจากธุลีคือกิเลส เป็นมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่สามสิบเจ็ด ในมงคลสามสิบแปดประการ จิตปราศจากธุลีคือกิเลสหมายถึง จิตที่บริสุทธิ์ ใสสะอาดปราศจากธุลี คือราคะโทสะโมหะกล่าวคือ เมื่อได้สัมผัสกับอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ต่างๆทั้งที่เป็นอิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าพึงพอใจ ทั้งที่เป็นอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจ ก็ไม่เกิดความรักความโกรธและความหลงไปตามอารมณ์นั้นๆจิตที่มีคุณภาพอย่างนี้เรียกว่าจิตปราศจากธุลี ถามว่าอะไรเล่าเรียกว่าธุลีแก้ว่า กิเลสเหล่านี้คือ ราคะความกำหนัด ความยินดีรักใคร่ในกามคุณทั้งห้า โทสะความโกรธประทุษร้ายโมหะความหลงไม่รู้จริง ไม่รู้เท่าทันสังขารเหล่านี้เรียกว่าธุลี ราคะโทสะโมหะเหล่านี้ย่อมทำจิตให้ขุ่นมัว เศร้าหมองเหมือนธุลีละอองภายนอกที่ตกลงถูกที่ใด ก็ทำให้ที่นั้นมัวหมอง ในทางพุทธศาสนาถือว่าจิตใจที่มีกิเลสเข้าเกาะจับให้ขุ่นมัว จนจิตใจต้องเปลี่ยนจากสภาวะเดิมที่สดใสกลายเป็นจิตใจที่เศร้าหมองมืดมัว เพราะรักบ้าง เพราะโกรธบ้าง เพราะหลงบ้าง เมื่อรวมกิเลสเหล่านั้นแล้วมีสามจำพวก คือพวกราคะคือรัก พวกโทสะคือโกรธ พวกโมหะคือหลง แต่ละพวกก็มีบริวารของตัวเองอีก กิเลสเหล่านั้นก็รุมเข้าช่วยกันบีบบังคับจิตใจให้มีอาการวิปริตต่างๆนานา ตามชนิดของกิเลสที่เข้ามาทำลาย ซึ่งมีชื่อเรียกต่างๆกันคือ หนึ่ง ราคะ จิตใจที่ตกอยู่ในอำนาจราคะ จะมีลักษณะขุ่นมัวไม่ใสกระจ่าง อุปมาเหมือนน้ำที่ระคนด้วยสีต่างๆไม่ใสพอที่จะมองเห็นได้แจ่มชัด เมื่อราคะเกิดขึ้นก็จะมีอาการรุนแรงจนลุกเป็นไฟทำให้เล่าร้อน เผาใจในขณะที่ไม่สมหวังให้เล่าร้อนกระวนกระวาย เผาร่างกายในขณะสมหวังให้ทรุดโทรมร่วงโรยลง แต่ให้เป็นไปเกินพอดี แม้กิเลสพวกบริวารก็เข้ารุมล้อมอีก กิเลสที่เป็นบริวารของราคะคือกามฉันทะพอใจรักใคร่ในกาม กามราคะความยินดีกำหนัดติดจมอยู่ในกาม โลภะอยากได้ในทางที่ผิด อภิชฌาวิสโมโลภะมีความอยากรุนแรงจนออกหน้าออกตา อภิชฌาเพ่งเล็งจ้องมองจะเอาของเขา ปาปิชตามีใจอยากในทางลามก มหิจฉตามีใจมักได้ใฝ่มาก มายามีใจเป็นเจ้าเล่ห์หลอกลวงเขากิน สอง โทสะ เมื่อเข้าสิงจิตใจแล้วจะมีอาการเหมือนน้ำร้อนที่เดือดพล่าน ยุใจให้เหี้ยมโหดดุร้าย ขัดเคืองขุ่นแค้นอยู่ตลอดเวลา เผาใจให้กัดกุ้มรุ่มร้อน เบ่งอำนาจจนล้นออกมาถึงผิวหนังดันโลหิตขึ้นจนหน้าตาแดงก่ำ ต่อจากนั้นก็จะใช้วาจาด่าตวาดเป็นเบื้องต้น และลงมือทุบตีชกต่อยกันจนกระทั่งจับศัสตราวุธเข้าประหัตประหารฟันแทงกัน และกิเลสที่เป็นบริวารของโทสะก็จะพากันเข้ารุมล้อมกัดกินนิสัยใจคอจนกร่อน ดุจสนิมกัดกินเหล็กให้ก่อนไปฉะนั้น กิเลสที่เป็นบริวารของโทสะคือปฏิฆะ ยุให้ใจหงุดหงิด โกธะยุให้ใจฉุนเฉียว อุปนาหะยุให้ใจผูกโกรธมุ่งแก้แค้น พยาปาทะยุให้ใจปองร้ายคอยตามล้างตามผลาญ โทสะนี้มีอยู่ในใจของปุถุชนทุกคนย่อมทำให้ทุกคนมีใจชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ในอารมณ์ต่างๆเป็นปกติ ถ้าประสบอารมณ์ที่ชอบก็ดีอยู่ถ้าประสบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็หงุดหงิดงุ่นง่าน ในชั้นนี้ถ้าระงับไว้ไม่อยู่ก็กลายเป็นฉุนโกรธ แสดงอาการวิปริตต่างๆมีเลือดแล่นขึ้นหน้าบ้าง มือเท้าสั่นบ้างแต่นี่ถ้าไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องให้ยับยั้งเสียได้บ้าง ใจนั้นก็ปราศจากเมตตาอาจประทุษร้ายผู้ที่ตนขัดเคืองได้โดยประการต่างๆ สามโมหะเมื่อเข้าถึงจิตใจแล้วทำให้ใจคลุมเครืองุนงงหลงไหล งมงายไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี ไม่รู้จักกิจที่ควรทำหรือไม่ควรทำซ้ำยังเป็นปัจจัยให้หลงรักหลงโกรธไม่รู้ว่าสิ่งใดควรแก้ได้ สิ่งใดแก้ไม่ได้สิ่งใดมาถึงแล้วและสิ่งใดยังไม่มาถึงเป็นดุจเมฆหมอกเข้าบังปัญญาของตนให้มืดมน ถึงจะรู้ว่าเป็นเหตุแห่งความทุกข์ก็ไม่พึงประสงค์ให้สงบ เมื่อโมหะเกิดมีอยู่ในใจแล้ว กิเลสที่เป็นบริวารของโมหะก็ช่วยเข้าแทรกแซงคือ อิจฉาชักให้คิดริษยาห่วง ห่วงในความดี มานะชักให้ทะนงถือเราถือเขา สักกายทิฏฐิชักให้ถือขังในศีลพจน์ วิจิกิจฉาชักให้สงสัยลังเลอุทธัจจะกุกุจจะทำให้ฟุ้งซ่าน อวิชชา ทำให้มืดตื้อไม่รู้จักของจริง โมหะนี้มีอยู่ในใจของทุกคนเช่นกัน ย่อมทำให้ทุกคนมีความหลงความเขาความเข้าใจผิดคิดไม่ทัน รู้ไม่ถึงในความผิดความชั่วต่างๆย่อมนำให้กระทำความผิดต่างๆมีฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้าง เจรจามุสาหลอกลวงเขาบ้างด้วยอำนาจความหลงผิด ราคะโทสะและโมหะทั้งสามนี้มีชื่อว่าธุลีเหมือนกันก็จริง ถึงอย่างนั้นกิเลสทั้งสามนี้ก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ดังตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกเหล่าภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าพวกเธอถูกพวกเดรัจฉีถามอย่างนี้ว่า ราคะโทสะโมหะมีอะไรเป็นเหตุแปลกกัน มีอะไรเป็นความหมายต่างกัน มีอะไรเป็นเครื่องทำให้ต่างกัน ก็พึงตอบเขาไปว่า ราคะมีโทษน้อยแต่คลายช้า โทสะมีโทษมากแต่คลายเร็ว โมหะมีโทษมากด้วยคลายช้าด้วย นี่แลเป็นเหตุแปลกกันเป็นความหมายต่างกันเป็นเครื่องทำให้ต่างกัน กิเลสทั้งสามนี้มีโทษมากมีโทษน้อยเพราะเหตุสองประการ คือ ทางโลกเขาจะได้รับความติเตียนดูหมิ่นในที่ทุกสถาน ในทางธรรมเมื่อกายแตกตายเพราะตายไป เขาก็จะต้องเสวยผลกรรมในนรกเป็นอันมาก เพราะเหตุนั้นกุลบุตรผู้มีปัญญาดี พึงพยายามละกิเลสมีโลภะเป็นต้นเสียให้ได้ เมื่อปฏิบัติได้ดังนี้ก็จะบรรลุวิชรจิตคือจิตปราศจากกิเลสเพียงดังธุลีได้ เป็นอันว่ากิเลสทั้งสามคือราคะโทสะโมหะ ชื่อว่าเป็นธุลีเสมอเหมือนกัน จิตที่ปราศจากกิเลสดุจธุลีนั้น ถึงจะละกิเลสดุจธุลีนั้นได้ชั่วคราวเช่น ถ้าเกิดความกำหนัดขึ้นก็เจริญอสุภกรรมฐานแก้ เกิดความโกรธขึ้นก็เจริญเมตตาแก้ เกิดความลุ่มหลงก็ใช้สัมปชัญญะแก้ก็ชื่อว่าวิชรจิต จิตปราศจากธุลีจิตไม่มีธุลีจิตหมดธุลี เมื่อผู้ปฏิบัติบำเพ็ญได้อย่างนี้ก็อาจลุถึงวิชรจิตคือจิตปราศจากธุลี ไม่มีธุลีเกาะจับให้มัวหมอง ดังบาลีในมงคลสูตรว่า ผู้ใดละความโลภได้แล้วไม่ละโมบในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความโลภ ผู้นั้นก็สลัดความโลภให้ตกไปจากจิตใจได้ เหมือนหยาดน้ำตกไปจากใบบัว อันหนึ่งผู้ใดละความขัดเคืองได้แล้วไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง ผู้นั้นกำจัดความขัดเคืองให้หลุดไปจากจิตใจได้ เหมือนผลตาลสุกหลุดไปจากขั้ว ผู้ใดละความลุ่มหลงได้แล้วไม่ลุ่มหลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความลุ่มหลง ผู้นั้นเพิกความลุ่มหลงออกจากจิตใจได้ เกิดมีแสงสว่างอย่างดวงอาทิตย์อุทัยกำจัดความมืด ส่องโลกให้สว่างไสวอยู่ สรุปความว่าจิตของผู้ปฏิบัติปัดเป่าธุลีคือราคะโทสะโมหะออกได้แล้ว ไม่กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง และไม่ลุ่มหลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความลุ่มหลง จนกระทั่งความกำหนัดตกไปจากจิตใจ เหมือนหยาดน้ำตกไปจากใบบัว จนความขัดเคืองหลุดออกจากจิตใจเหมือนผลตาลสุกหลุดออกจากขั้ว และความลุ่มหลงจางหายไปจากจิตใจ เหมือนดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นกำจัดความมืดส่องโลกให้สว่างไสวไปทั่ว เช่นนี้ชื่อว่าวิชรจิต จิตปราศจากกิเลสเพียงดังธุลี หรือไม่มีธุลีก็จับให้มัวหมอง ด้วยเหตุนั้น พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าเป็นมงคลแก่ชีวิต ด้วยปัจจัยส่งเสริมการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น ผู้ที่มีจิตใจประเสริฐกว่าประเสริฐปราศจากธุลี คือกิเลสดังกล่าวมาแล้ว ย่อมมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีความเกษมสุขอยู่เสมอ ในอวสานการแห่งพระธรรมเทศนาด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่อง จิตอันปราศจากธุลีคือกิเลสเป็นมงคลอย่างสูงสุด ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง